ก็กราบสวัสดี วัยรุ่นไทยที่ชอบรถซิ่งทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง FREESTYLY RACING อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ นี่ก็125มังกี้นะครับ ให้ มาอยู่กับเจ้าของรถนะครับ เจ้าของรถเขาขอไม่ออกกล้องนะครับผม แล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มที่ คลัตช์นะครับ คลัตช์เป็นคลัตช์อะไรครับพี่บอล
คลัตช์เป็นTWM TWM ครับ ตัวนี้อยู่ 4,000 กว่าบาท
4,000 กว่าบาทนะครับ
ครับผม
ชิ้นต่อไปก็
เป็นปั๊มบน อิตาลีเบอร์ 19 ครับ ตัวนี้แท้ พร้อมน็อตพร้อมอะไรอยู่10,000 กว่าบาทครับผม
10,000 กว่าบาทนะครับ
ต่อมาเป็นสายเอิญแท้หัวเอิญหัว
นะ
45 พร้อมปั๊มล่าง 4 pot เทา พร้อมขาพร้อมน็อตนะครับ ชุดนี้จะจบอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทครับ พร้อมสาย
ครับผม 8,000 กว่าบาทนะครับ
ครับผม
ไล่มาก็จะเป็น ท่อครับท่อ
ก็ตัวนี้เป็น Over TT Over Racing TT Japan นะครับ ตัวนี้เป็น Full Titanium ทั้งใบ ราคาตอนนี้อยู่ 27,000 บาทครับ
27,000นะครับ แทงหูฉีกเลยทีเดียวเชียว
เอามา
มาก็โชคหลังครับ
ช่วงหลังเป็น Öhlins ตรงรุ่นมังกี้125ครับ ตัวนี้อยู่ที่19,900ครับ ครับรถคันนี้ก็มีของ ตรงรุ่นก็จะเป็นตะแกรงหลังจีครับ ตัวนี้อยู่1,900ครับผม แล้วก็จะมี Spoon มี ตัวนี้เป็นสเตอร์จีครับ แล้วก็โซ่
สเตอร์จีครับ
EK Japan นะครับ เป็น X Link สั่งมาอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาท ครับผม
อะไรแต่ละชิ้นก็เจ็บๆทั้งนั้น ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่คือสภาพโดยรวมนะครับ แล้วสเต็ปเครื่องล่ะครับพี่บอล
เครื่องไม่ได้ทำเยอะครับทำแค่เพิ่มกำลังอัด เปลี่ยนแคม เปลี่ยนลิ้น แล้วก็ใส่คอกองเลดครับ แล้วก็มี คอยไฟ
นี่นะครับคอยไฟ
ไม่เน้นแรงเน้นแค่ใช้งานเฉยๆ
ครับผม นี่ครับ เหลือบไปเห็น
ตัวนี้ปั๊มล่างปักข้างโลโก้แดง
ปั๊มหลัง
พร้อมขา Evolution ตัวนี้พร้อมขาอยู่ประมาณ 7,000 ครับ เป็นสายเอินเหมือนกัน สายเอินเหมือนข้างหน้า
ก็จะประมาณนี้นะครับผม
ครับผม
นี่ก็สภาพโดยรวมก็ รวมๆราคานี่ก็ตกเท่าไหร่ครับผม
เฉพาะตัวรถ110,000ครับไม่รวมอะไหล่
ถ้ารวมอะไรล่ะครับผม
รวมอะไหล่น่าจะเบ็ดเสร็จน่าจะอยู่ประมาณ160,000 170,000ได้
<laughs>
ครับผม รถไม่ค่อยได้ขี่ครับซื้อมาจอด
ก็ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตดูเดือนใหม่
ได้ครับ รถปีกว่า
1,000 โลนะครับ
ครับรถปีกว่า
ขออนุญาตฟังเสียงสักเล็กน้อยครับ
ได้ครับผม
ขออนุญาตเบิ้ลสักนิดครับ โอเคครับผม โอเค
ท่อตัวนี้มันมี จุกอุดเสียงมาจากญี่ปุ่นพอดียังไม่ได้เอาออกเสียงเลยเป็นแบบนี้ครับถ้าเอาออกเสียงอีกแบบหนึ่งเลย
ก็จะมีเขาเรียกว่าแคทใช่ไหมครับ แคทลดเสียง
แคทลดเสียงมาจากญี่ปุ่น
ก็สภาพแบบเป๊ะมากครับทุกคน
ก็อนาคตก็จะมีขยับบ้าง
ก็ จะทำสเต็ปอะไรดีครับอนาคต
น่าจะ ซื้อหัว ทากิกาวะ4 วาล์วไม่แน่เหมือนกัน
โอ้โห สังเกตก็ว่านะครับ 4 วาล์ว
ก็จะขยับ
4 วาล์วต้องมาแล้วจังหวะนี้
ว้าว
ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีครับผม